พาพี่น้องมาอีก โซนหนึ่งของพื้นที่ดำเนินการซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำเมื่อ สักครู่เขาอยู่ที่พื้นที่กลางน้ำอันนี้คือพื้นที่ปลายน้ำ ก็คือบริเวณ การขุดลอก คลองห้วยงิ้ว ซึ่งเดิมปกติคลองนี่ก็ บ่บ่ใหญ่ถึงขนาดนี้หรอก อ่าตื้นๆแล้วก็ อ่ามีการได้ขุดลอกมาเป็นระยะซึ่งการขุดลอกนั่นก็เพื่อ เพื่อให้น้ำไหล ไปที่ลำไส้บายได้สะดวกขึ้น แต่ว่าบ่มีการบ่มีการเฮ็ดฝายชะลอน้ำกักเก็บน้ำจากสภาพที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นผลจากการเฮ็ดฝายชะลอน้ำ น้ำก็เลยได้เอ่อหรือว่าภาษาบ้านเฮาคือน้ำมันอังขึ้นมา เพื่อจะใส่ไว้ว่าไว้ใส่ในหน้าแล้ง โดยเฉพาะช่วงฝนถิ่มช่วงหรือว่าช่วงปลายฝนต้นน้ำต้นหนาว อ่าเฮาก็สิมีน้ำไว้ใส่ก็คาดว่าพี่น้องสิมีน้ำไว้ใส่จนถึงเดือนมีนาเมษา นะ เดี๋ยวพาชมบริเวณพื้นที่ ตามแนว คลองไส้ไก่ <coughs> เป็นคลองขนาดใหญ่ เดิมในโครงการก็คือกว้างแปดเมตร ขุดลอกลงไปอีกสองเมตรห้าสิบ แต่บางช่วงก็ กว้างก็แปดเมตร ความลึกก็ประมาณเมตรห้าสิบสองเมตรห้าสิบสามเมตรก็มี แล้วแต่พื้นที่ ข้างล่างนี่เป็นหินดาน เป็นหินดาน ในส่วนของถนนเลียบ เลียบคลองนี่ก็ แผนงานข้างหน้าก็จะมี ลูกรัง เพื่อที่จะบดอัดให้ ถนนมันดีขึ้นให้พี่น้องได้สะดวกในการสัญจร แล้วก็ สอง ด้านข้างโดยเฉพาะด้านด้านด้านซ้ายมือนี่ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งก็เป็น เอ็ม โอ ยู หน่วยงานหนึ่ง นะในการนำเสาไฟฟ้ามาปัก แล้วก็พาดสาย พาดสายจ่ายไฟ ให้พี่น้องที่อยู่แถวนี้ คำว่าแถวนี้ก็คือผู้ที่มีติดมีที่ติดหน้า คลอง มีหน้าติดกับคลองมีไฮติดกับคลอง ได้ใส่ได้ใส่ประโยชน์ ก็สิมีการน้ำอาจจะมีการไหลเซาะบ้าง ในช่วงฝนตกเพราะว่าบ่ทันได้ปลูกแฝกเต็มพื้นที่ เนื่องจากยังมีภารกิจที่จะฝัง เขาเรียกว่าเป็นการฝัง ฝังท่อระบายน้ำ ยังยังฝังยังขาดเรื่องของท่อระบายน้ำ เป็นการระบายน้ำออกจากหน้าลงสู่ลงสู่ห้องสู่สู่คลองห้วยงิ้ว ภารกิจปลูกแฝกก็ยังปลูกได้บ่ทันเต็ม เอาเดี๋ยวพาไปชมกันระยะทาง ระยะทางนี่คือหนึ่งกิโลเมตรนะรถบ่สามารถเข้ามาได้ในในพื้นที่นี้ มีแต่รถยาง รถยาง นะเดี๋ยวหลวงพ่อพาชม <coughs> พาเยี่ยมพาชม อันนี้เป็นพื้นที่ใหม่ คำว่าพื้นที่ใหม่ก็คือ ขุดลอกใหม่แล้วก็เฮ็ดฝายชะลอน้ำแล้วก็มา มาติดตามมาพิสูจน์เบิ่งว่า หลังจากที่เฮ็ดไปแล้วเนี่ยน้ำมันเออมันอัง เอ่อหลายปานใด มีปัญหามีผลกระทบกับ พี่น้อง ที่อยู่ เอ่อมีนาติดกับห้องกับคลองห้วยงิ้วนี่บ่ อ่าเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกก็คิดว่าน่าจะเป็น เอ่อเวลาที่มาพิสูจน์เบิ่ง เอ่อการพิสูจน์ก็คือ ย่างพิสูจน์แนวนี่ล่ะ บ่ไกลดอกหนึ่งกิโลเมตร <laughs> พันเมตร ถ้าก็สิเห็นปัญหาต่างๆว่าจะเป็นการกัดเซาะลง ของน้ำ <coughs> หลังจากวันที่สิบหกไปก็จะมีการได้ฝังท่อระบายน้ำแล้วก็มีการซ่อมแซม มีการซ่อมแซมพื้นที่ แล้วก็ปลูกแฝก ทางทางซ้ายมือก็สิเป็นปลูกต้นทองอุไร แล้วก็ไม้สีอื่นๆไม้ดอกอื่นๆ ให้ให้มีความสวยงาม ตรงกลาง น้ำขังแน่เพราะว่าช่วง ก่อนหน้านี้มีการ แล่นขนดินค่อยดิน ก็เหยียบลงไป แต่ก็แน่นแต่ว่าหังเป็น เป็นที่น้ำขังเดี๋ยวก็คงมีการได้ ปรับพื้นที่ ก่อนที่จะ ถอนเครื่องจักรไปสู่หม่องใหม่ ก็ได้เห็นระดับน้ำ ถือว่า เอ่อมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ดอก นะพี่น้องแถวนี้ผู้มีนาอยู่ติดห้องติดคลองห้วยงิ้วนี่ก็ บ่ต้องกังวลว่าช่วงฝนถิ่มช่วงขอให้มี เครื่องสูบน้ำ ยิ่งถ้าสิดีหลายก็คือมีระบบโซลาร์เซลล์สูบน้ำจาก อ่าคลองห้วยงิ้วนี่ ขึ้นไป ขึ้นไปใส่นาเจ้าของขึ้นไปใส่ข้าว นอกเหนือจากนี้ในช่วงในช่วงฤดูแล้ง ถ้าผู้ขยันนี่ก็คือ <coughs> มีการปลูกพืช อ่าอย่างเช่นปลูกข้าวโพด ข้าวโพดก้นกิน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือไม่ก็ อ่าปลูกถั่วลิสง หรือปลูกหญ้าขาย ก็สิเป็นการเพิ่มรายได้ให้ให้กับ ผู้ที่ขยันอันนี้ อ่าเว้าถึงว่าผู้ขยัน ไปเบิ่งบริเวณโครงการ ในช่วงน้ำหลากแน่นี่แหละจะเบิ่งง่าย ฝายชะลอน้ำมีอยู่สองจุด เนี่ย จุดแรกกำลังกำลังสิฮอดแล้วล่ะ ไปเบิ่งว่าเมื่อเฮ็ดฝายชะลอน้ำเลยน้ำมัน เก็บได้หลายบ่ บางคนว่าถ้า ยกสันแข็งของฝายชะลอน้ำขึ้นอีกจักหน้อยว่าซั่น น้ำไหลเข้านาพอดีว่าซั่นเอออันนี้ก็ เป็นความเห็น อ่าเป็นความเห็นของพี่น้อง แต่ว่าตามที่เห็นนี่ก็ ถือว่าดีอยู่พอควร น้ำ น้ำเต็มแล้ว น้ำเริ่มไหลเข้าไปน้ำนาบ น้ำห้วยน้ำหองที่ ที่มันมีพื้นที่ลุ่มต่ำไปแล้วล่ะ เนี่ยตรงพื้นที่ลุ่มต่ำนี่น้ำก็เริ่มไหลเข้าไปบ้างแล้ว <coughs> ท่าน ท่านพระครูอินทธรรมรักษ์เนาะ อ่ากำลังรับชมอยู่ อ่าที่เห็นอยู่ทางหน้านี่ก็คือฝายชะลอน้ำจุดแรก พอดีฝนลงเม็ด <coughs> ที่หนาแน่นขึ้น <coughs> ฝายชะลอน้ำที่เห็นนี่ก็เป็น เป็นฝาย แกนดินซีเมนต์ ก็คือเอาปูนซีเมนต์มาผสมกับดิน แล้วก็มีการบดอัด <coughs> ก็แข็งแรงอยู่ อ่าไว้ใจน้ำหนึ่งก็คือว่าข้างล่างเนี่ยเป็นหิน เพราะว่าตอนที่เฮ็ดนี่ทางสร้างเพิ่นก็ขุดลงไป ให้เป็นร่องหิน แล้วก็มีการได้ เอาแกนดินซีเมนต์เนี่ย บดอัดขึ้นมา อันนี้คือบริเวณด้านเหนือ ด้านเหนือของฝายชะลอน้ำ อ่าถ้าเบิ่งในพื้นที่กับระดับไร่นาทั้ง ทั้งหน้านี่ก็คิดว่าพอดี อ่าถ้าสูงกว่านี้เนี่ยน้ำน้ำสิไหลบ่าเข้าไปท่วมไร่นาทั้ง ทั้งเหนือนั่น เมื่อนี้พามาชม ติดตามประเมินผล มาชมมาติดตามประเมินผลในการ เมื่อเฮ็ดฝาย แกนดินซีเมนต์เป็นฝายชะลอน้ำแล้ว ระดับน้ำล้นซ้ำใดเก็บน้ำได้ซ้ำใด อยู่ที่บริเวณ ห้วยงิ้ว บริเวณห้วยงิ้ว บ้านวังอ้อ อ่า อ่ะนี่ได้เห็น ได้เห็นน้ำกำลังล้น น้ำกำลังล้น ฝากำลังขึ้น ฝนกำลังตก ได้เห็นบรรยากาศ แต่คงสิมีการ ได้แก้ไขเพิ่มเติมก็คือ ต้องมีการเฮ็ดคูคั่น ระหว่าง หลัง หลังฝาย เพื่อป้องกันบ่ให้น้ำมันเซาะ ให้น้ำไหลลงไปทางอื่น อันนี้ใส่รถหน่อยมาแต่งเอาก็พอได้อยู่ อันนี้คือจุดแรกของฝายชะลอน้ำ บริเวณห้วยงิ้ว บ้านวังอ้อตำบลหัวดอนอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานี เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ นะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ นี่ก็เป็นการบริหารจัดการน้ำ ก็ ไทยกว่าน้ำสิไหลถิ่มซื่อๆอย่างน้อยๆเขาก็มีน้ำไว้ใช้ ในการเกษตร หรือว่าทำการประมงเรื่องอื่นๆต่อไป เดี๋ยวไปเบิ้งปลายทาง ปลายทาง อ่า อีกห้าร้อยเมตร อันนี้เป็นขัวน้อย <laughs> เป็นสะพานใหม่ชั่วคราว จริงๆฝายชะลอน้ำเดิมที่ ที่มีการพูดคุยกันแต่แรกก็คือว่าสันฝายเนี่ย สามารถที่จะ ย่างข้ามได้หรือว่ารถ เป็นรถ ไต่ได้ แต่ว่าทางวิศวกรรมก็เป็นห่วงว่า ถ้ามันชำรุด อาจจะเกิดเป็นอันตรายต่อผู้สัญจร โอ้ ได้บรรยากาศครับ บรรยากาศฝนตก ทั้งลมทั้งฝน มีโฮมอันหนึ่ง พยากรณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้ว่า ฝนจะตกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางช่วงบางแห่งอาจจะตกหนัก โดยเฉพาะช่วงที่กำลังย่างอยู่นี่แหละตกหนักแน่ อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งขวามือที่เห็นเขียวๆเนี่ยคือต้นยูคา พี่น้อง ไปใส่ ไปตัดขาย ไปเฮ็ดฟืน แต่ว่าฝั่งซ้ายมือ ฝั่งโครงการนี่จะบ่บ่ปลูกยูคา เอ่อซ้ายมือจะเป็นต้นทองอุไรต้นไม้ดอกสีแดงสีเหลือง สีขาว สีม่วง ขวามือที่ติดกับคลอง คลองห้วยงิ้วนี่เบิ่งทางฝั่งนี่ปลูกไม้ผล เอ่อ ปลูกไม้กินได้ บ่ว่าจะเป็นไผ่เป็นบักม่วงบักกูดบักนาว แต่ว่าจะเน้นไปไม้ไม้ธรรมชาติเอาส่วนใหญ่ เอ่อเพื่อจะบ่ได้เป็น อ่าภาระ ในการข้างหน้าคือ ในการดูแล ไม้ธรรมชาติถ้าติดโดยธรรมชาติแล้วก็อยู่ได้ เจริญเติบโตได้ท่ามกลาง สภาพภูมิอากาศบ่ว่าจะเป็นแล้งหรือฝน นี่คือพื้นที่ เหนือฝายชะลอน้ำจุดที่สอง ก่อนที่จะไหลลงสู่ ลำเซบาย เก็บน้ำได้ดีพอสมควร แต่จะเปรียบเทียบระดับน้ำกับ พื้นไร่นาทางซ้ายมือ ระดับน้ำก็จะอยู่สูงกว่าแน่นิดนึง ก็เบื้องแรกก็คงพอดี ในการบริหารจัดการน้ำ อันนี้คือการแก้ไขปัญหาน้ำแล้ง น้ำแล้งหรือว่าช่วงฝนถิ่มช่วง พี่น้องก็มีน้ำใช้ ในการเกษตรในการปลูกพืช สูบใส่นาข้าว ปลูกสูบใส่สวนหญ้า สูบใส่ไร่ข้าวโพดสูบใส่ ไร่ถั่วลิสง พุ่นละเมื่อกี้ย่างมาแต่พุ่นละหนึ่งกิโลเมตร อันนี้สุดทางแล้วล่ะ เห็นสะพานบัน ตามไปบ้านน้ำมนต์เนี่ย ระยะทางหนึ่งกิโลเมตร มาเบิ่งฝายชะลอน้ำท่ามกลางบรรยากาศฝนตก อ่าฝนตกแห้ง อ่าสันฝายกะ น้ำล้นแล้ว ก็คงสิรอเบิ่งความแข็งแรงของฝาย เอ่อที่เฮ็ดไปแล้วว่าสิมีความมั่นคงแข็งแรงส่ำใด เอ่อในส่วนหนึ่งก็คงสิหาวิธีการมาป้องกันก็คือ ต้องเฮ็ดขอบคู เนี่ยตรงหลังตรงหลังฝายนี่ บ่ให้น้ำมันไหลเซาะมา เพื่อป้องกันการเซาะ <coughs> เฮ็ดให้ทั้งทั้งข้างล่างมันดินมันหลวมอาจสิพังได้ เอ่อท่ามกลางบรรยากาศฝนตกมื้อนี้ของอุบลราชธานีมี ปริมาณฝนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่ว อำเภอยี่สิบห้าอำเภอในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อ่าพาพี่น้องสาธุชนครูบาอาจารย์มาเยี่ยมชมฝายชะลอน้ำซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการ อ่า การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ <coughs> เป็นเป็นหนึ่งในหก ของประเทศ นะเป็นพื้นที่ของภาคอีสานเป็นตัวแทนของภาคอีสาน แต่ว่าท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุนเจริญ อ่า ร่วมกับท่านที่ปรึกษาทั้งสอง อีกท่านหนึ่งก็คือ อาจารย์โก้ซึ่ง ซึ่งได้บวชแล้วได้อุปสมบท ถวายเป็นพระราชกุศลเป็นการบวชเฉลิมพระเกียรติแล้วแต่เมื่อวาน รวมทั้ง ท่านอาจารย์นา รองศาสตราจารย์วรวรรณโรจนไพบูลย์ <coughs> ท่านอธิบดี กรมโยธาธิการและผังเมือง ท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์รวมทั้งโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสุวสิทธิ์ ก่อเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ ทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมภาควิชาการ ภาคศาสนาภาคประชาชนและก็ภาคสื่อสารมวลชน ภาคีเครือข่ายต่างๆเหล่านี้มา ร่วมแห้งร่วมใจกันในพัฒนาพื้นที่โดยมี ภาคีเครือข่ายหลักก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ได้นำเครื่องจักรเข้ามาขุดลอกคลองห้วยงิ้ว แล้วก็เฮ็ดฝายชะลอน้ำ อ่ารวมทั้งเฮ็ดหอถังสูง อ่าเฮ็ดห้องน้ำสาธารณะทำถนนลาดยาง แล้วก็การไฟฟ้าส่วนส่วนภูมิภาค จังหวัดสาขาอำเภอเขื่องใน ก็จะได้นำเสาไฟมาปัก เพื่อให้พี่น้องได้ใช้ประโยชน์ สองฝั่งทาง เดิมที่ฝั่งขวามือที่เห็นนี่เป็นเป็นพื้นที่ตาบอดบนบ่มีทาง เมื่อมีโครงการเข้ามาก็ทำให้มีถนนหนทาง มีไฟฟ้าใช้ ถือว่า ส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องอื่นๆเรื่องคุณภาพชีวิต เรื่องความมั่นคงทางอาหาร อันนี้ทีมงาน เอ่อเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก่อนเขามาหยังนี่ ฮะ พากันมาหยังนี่
มาเบิ่งน้ำไหลของ
มาเบิ่งน้ำ บ่บ่เคยเห็นน้ำบ่ ลูกหลานมันบางอ้อนี่ล่ะ กำลังเอามองมาพอดี
เนี่ย
เออกำลังสิใส่มองที่นั่นนี่เนาะ เออ อ่าพี่น้องได้หาอยู่หากิน เอายุติการ ชมในเรื่อง การ บรรยากาศสดๆผ่าน เฟซเจ้าคุณโคกหนองนาไว้เพียงเท่านี้